ครับผมสวัสดีครับอยู่กับอีดำฟาร์มครับวันนี้ครับ ไม่ได้ทำคลิปมา สักพักใหญ่เพราะว่าปลูกเยอะขึ้นนะครับเวลาก็ไม่ค่อยจะ มีเท่าไหร่วันนี้มีเวลานิดนึงนะ ก็พามาดูเอิญมูลินนะครับเอิญมูรินนะครับ ใบไม่ค่อยสวยนะครับรอบนี้ เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับลาน้ำค้างนะครับ ฝนนะครับก่อนหน้านี้จะฝนเยอะมากนะครับแล้วก็เรามาใส่ปุ๋ยทีหลังนะครับดูนะ มาโรยปุ๋ยทีหลังนะครับจะไม่ดีนะครับ บอกเลยว่าลาน้ำค้างมาแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะถ้าทำอินทรีย์แล้วนะครับ ลาน้ำค้างนะดูใบนะใบไม่ค่อยสวยนะครับนี่ ก็ดูดีขึ้นแล้วนะครับดูดีขึ้นแล้วก็ตัดไปหลายใบอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับลายก็แตกมา สวยนะครับ หลังแตกลายก็ประมาณ25วันนะครับเนี่ย นะครับ เอิญมูลินนะครับ ก็ใบไม่ค่อยสวยนะครับงวดนี้ ตอนนี้หน้าหนาวมาแล้วนะครับไม่มีฝนแล้วก็จะน่าจะ อยู่รอดได้อยู่นะครับเนี่ย ลูกก็อยู่ประมาณ2กิโลนะครับ25วันหลัง ผสมเกสรนะครับนี่ ก็สวยอยู่ถอนไปหลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับไวรัสลงนะครับผม ก็เป็นแปลงเขาของแตงโมนะครับ จริงๆผมไม่อยากใส่ปุ๋ยเยอะนะเพราะว่า ตอนที่ปลูกนะก็กลัวว่าอย่างที่เคยบอกไว้ว่ากลัวมันจะลูกใหญ่เกินไปนะครับ แต่ลายเขาสวยมากนะครับพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้นะครับ ลูกก็ พอดีเลยนะครับไซส์พอดีประมาณ2กิโล2กิโลกว่าโลกว่าประมาณนี้นะ นี่ครับ ลายแตกยังไม่หมดนะครับ นี่ ก็สวยอยู่แต่ใบไม่สวยนะใบก็เสียหายอยู่นะครับ นี่ครับ ลายก็ใช้ได้เลยนะครับ วันนี้ตอนเช้าๆนะครับผม26พฤศจิกายน27แล้วแหละวันนี้นะ27นะครับ ใบไม่สวยนะครับพี่น้องครับผม ก็ให้ดูกันนะครับ ใบไม่ค่อยสวยไม่รู้จะรอดถึงไหนครับ จะรอดได้แค่ไหนนะดูนะลาย ค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับผมชอบเลยนะ ผมว่าผมชอบเลยนะพันธุ์นี้นะ แต่เขาค่อนข้างที่จะข้อสั้นนะครับแล้วก็ต้นไม่สูงมากนะครับ ข้างบนก็จะไม่เป็นแล้วนะครับเป็นนิดๆหน่อยๆนะครับ ใบไม่ค่อยสวยนะรอบนี้นะ เดี๋ยวแก้ตัวใหม่นะครับ <coughs> ต้องใส่ปุ๋ย เลยนะครับไม่ต้องเวลาที่ หลังเราปลูกนี้เราจะไม่ใส่ปุ๋ยดีกว่านะครับ เพราะว่าการลาน้ำค้างนะครับลาน้ำค้างเข้าโอ้ เอาไม่อยู่เลยนะครับ นี่ครับ ลายสวยมากนะครับ นี่ยังไม่ แตกได้ครบนะครับผม ก็เหลือเวลาตั้งเป็นเดือนนะครับกว่าจะได้เก็บนะครับพันธุ์นี้นะ นี่นะครับ ไม่รู้จะได้เก็บ คุณภาพจะได้แค่ไหนนะครับต้องรอเช็คอีกทีนะครับ เอิญมูลินนะครับทรงลูกก็สวยมากนะครับทรงลูกสวยมากเลยผมชอบนะครับ รอบหน้าก็จะเป็นเอิญมูลินนี่แหละผมจะปลูกอีกนะครับ ผมจะปลูกอีกผมไม่ยอมแพ้นะครับผมจะเอาใบสวยๆเลยนะ ไม่มีทางยอมแพ้กันแน่นอนนะครับ ต้องจัดอีกนะครับ ใบไม่สวยครับทุกต้นเลยฮะ ปกติใบล่างผมจะถ้าไม่เป็นปัญหาอะไรผมไม่ตัดนะครับผมไม่ตัดนะ แต่นี่ตัดไปแทบหมดแล้วเพราะว่าใบเขาเสียหายเยอะนะครับ อีก1 เดือนนะครับอีกประมาณ1 เดือนนะครับ20 กว่าวันนะครับ ประมาณนี้นะ ใบไม่ค่อยสวยนะครับใบ ทางนี้เป็นไข่มังกรนะครับ ไข่มังกรก็เริ่มจะมีแตกลายออกมานิดๆนะครับ ไข่มังกร ก็ ใบก็ไม่ค่อยสวยเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังดีกว่าเพราะว่าอันนี้จะปลูกทีหลังหน่อยนะครับ ไข่มังกรฝั่งนู้นเป็นอาซาฮีนะครับอาซาฮีก็ใบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก่อนหน้านี้ฝนหนักเหลือเกินนะครับผม เห็นไหมครับใบนี่ดู ลายน้ำค้างเนี่ยเขาสลัดแล้วฮะผมก็ต้องตัดนะครับ ลูกเขาสวยมากนะครับสีก็สวยนะครับสีเป็นสีเงินนะครับ สีขาวเงินนะครับพื้นนะครับผม หนักนะครับหนักหนักหนักเลยนะ เนี่ย ค่อนข้างแน่นเลยนะฮะ น่าปลูกนะแต่ผมยังไม่ได้ชิมรสชาตินะครับต้องดูรสชาติอีกทีนึงครับ ก็ปัญหามันก็ราน้ำค้างนะครับ คือ ผมคิดว่าผมจะใส่ปุ๋ยทีหลังเพื่อให้ลูกเขาไม่ใหญ่มากนะครับประมาณ2 กิโล2 กิโลกว่าไม่เกิน3นะครับประมาณนี้จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ใส่ปุ๋ยทีหลังไม่ได้เลยนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยทีหลังก็ต้องมีพลาสติกคลุมนะครับ เพื่อ มันเกิดราน้ำค้างได้ง่ายนะครับเกิดราน้ำค้างได้ง่ายนะครับแล้วเราก็ปลูกแบบอินทรีย์ด้วยนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะคุมราน้ำค้างค่อนข้างยากนะครับ แต่นี้ราน้ำค้างก็ถือว่าตายแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังกินเข้าไปในเซลล์แล้วนะครับ ก็เขาคงสลัดใบนะครับเพราะว่ามันเกิน 70% แล้วเนี่ย นะครับเหลือพื้นที่ใบประมาณแค่ 30-40% ก็ใบก็จะเหลือง อาจจะมีผลถึงลูกด้วยนะครับเราก็ตัดออกครับ <coughs> ก็ต้องแก้ไขต่อไปนะครับ รอบหน้าก็ ผมจะเอาปุ๋ยลงเหมือนเดิมเลย แล้วก็จะไม่เติมปุ๋ยนะครับ ถ้าปลูกแล้วจะไม่เติมปุ๋ยเลยนะครับ ถ้าเติมก็อาจจะเติมได้นะครับ อาจจะเติมได้แต่ผมจะใส่ให้ครบไปเลยนะครับ ใส่ให้นี่ไปเลยนะครับ จะไม่เติมปุ๋ยเวลาที่เราปลูกแล้วนะครับ ถ้าเติมก็ต้องไม่มีฝนนะครับ ก่อนหน้านี้ยังมีฝนนะ ฝนเพิ่งหยุดไปไม่กี่วันนี้เองนะครับ ประมาณสัก 3-4 วันนี้เองครับ ก่อนหน้านี้มีฝนทุกวันเลย มันทำให้ เกิดราน้ำค้างได้ง่ายนะครับ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะฮะ ก็ตอนกลางวันก็ร้อนนะครับ ครับผม ก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น อากาศแบบนี้แหละที่เขาชอบนะครับ เมลอนมันจะไม่ค่อยมีโรคนะครับ รากเน่าโคนเน่าอะไรก็ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีฝนเนี่ย อย่างเนี้ยมันจะเป็นอาการของมีโคนเน่านิดหน่อยนะ นี่เห็นไหมครับ แต่ถ้าไม่มีฝนนะ ก็คือจะหยุดเลย ถ้ามีแดดมาปุ๊บ ไม่ต้องมียาอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เนี่ยนะ หยุดไปแล้วครับ สร้างเซลล์ใหม่ด้วยนะครับ นี่ เขาจะสร้างเซลล์ใหม่นะ เนี่ยฮะ ผมไม่ได้ทาอะไรเลยนะ ไม่ได้อะไรเลย ก็คือถ้า ไม่มีฝนเนี่ยนะ อากาศไม่ร้อนชื้นอ่ะ ชื้นๆแบบฝนน่ะ จะไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยไม่มีปัญหานะเนี่ย แข็งแล้วคือเชื้อราพวกนี้มันจะตายนะครับ ถ้าโดนแดดนะครับ โดนแดดอากาศแห้งๆเนี่ยเขาจะ คือรากเน่าไม่มีอยู่แล้วเนาะ ยังไม่เจอนะครับ ก็ไตรโคเดอร์มาก็เพียบนะครับ ดูเขียวๆเนี่ย คือปุ๋ยของเราก็ โอเคเลยนะครับ เนี่ยไม่ใช่ตะไคร่น้ำนะ ไตรโคเดอร์มาทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยฮะ ก็ แต่จะมีโคนเน่าอยู่ถ้าฝนนะครับ เน้นเลยนะครับ ถ้าฝนนี่ยากมากนะครับ ฝนนี่ต้องปลูกห่างๆเลยนะครับ แล้วก็ใบพวกนี้ให้ตัดออกนะครับ ให้แสงมันเข้าได้มากที่สุดนะ ถ้ามีฝนทุกวันอากาศชื้นๆเนี่ยโอ้โห โคนเน่าเยอะเลยครับ ผมเสียไปเยอะเลยคราวก่อนนะครับ ฝั่งนู้นอาซิฮีเดี๋ยวค่อยดูเนาะ วันนี้ไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวถ่ายอีกโรงนึงให้ดูเป็นไข่มังกรโรงนั้นสวยมากนะครับโรงที่เคยปลูกประจำ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ